BM RnineT ออกใหม่คันนี้ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้ 419,000 บาทอัดแน่นไปด้วยของแต่งอย่างดี ตามมาเลย หล่อๆแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่ปั๊มเบรก Brembo ดิสคู่นะครับกันลมหน้า RNG นี่การ์ดข้างเครื่องต้องมีนะครับ ตรงนี้คอท่อใหม่ๆ ใสๆการ์ดออย RNG นะครับ นี่ออกใหม่คันนี้ล้านกว่าบาทนะครับปั๊มเบรก Brembo กับกันสะบัดจากโรงงานมีมาให้ครบๆเลยนี่นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับเพื่อนๆสวยใสไร้ที่ตินี่กันลมหลัง RNG นะครับ แล้วก็บังโคลนหลังพิวอีกนะครับตัวครอบตูดมดมีมาให้ด้วยนี่แล้วก็ชุดท้ายสั้นนะครับโมโตทริโอนะครับยางดอกเต็มเต็มเหลือๆนะครับคอนตินะนี่วนให้ดูหน่อยมาดูเลขไมล์กันหน่อย สีถังเนียนๆไม่มีรอกไม่มีพองนะครับนี่กระจกปลายแฮนด์แต่งด้วยทั้งซ้ายทั้งขวานี่ 4,947 กิโลนะครับ ฟังเสียงกันหน่อย โอ้โห มา บิดที โอ้โห บิดทีโยกเลย ป้ายแดงคันนี้ล้านกว่าบาทนะครับ วันนี้ 419,000 บาทเท่านั้น ถูกใจโทรหาแชมป์ได้เลย สวัสดีครับ